ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าหกโมงครึ่งนะคะ ช่วงเช้าๆนะ ก็ยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจการ รวมพลค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ต้องมาพูดคุยพบปะนะคะ แบ่งงานหน้าที่การทำงานของแต่ละฝ่ายนะคะ ว่าใครรับผิดชอบอะไรนะคะ แล้วก็มีการ พูดคุยนะคะ จากท่านผู้กำกับเนาะว่า ตำรวจจะต้องวางตัวยังไงกับประชาชนค่ะ ต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ การวางตัวเป็นการให้โอวาทไปในตัวเลยนะคะ ก็ เวลาผ่านไปจากตีห้าครึ่งตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ก็ยังพูดคุยกันอยู่นะคะ มอบหมายงาน ป้าก็ถือโอกาสนี้ละค่ะ ถ่ายทอดกิจกรรมยามเช้าๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่สภ.อำเภอวานรนิวาสค่ะ ว่าในวันหนึ่งหนึ่งหรือว่าเช้าหนึ่งหนึ่งค่ะ ภารกิจของ ตำรวจมีอะไรบ้างนะคะ ทำอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวดูต่อนะคะ ดูบรรยากาศไปต่อเรื่อยๆ โดยรวมแบบนี้ค่ะ นั่นค่ะ ท่านผู้กำกับ พันตำรวจเอกวรพงษ์พุ่มศิโรค่ะ ท่านก็เพิ่งย้ายมารับตำแหน่ง ที่สภ.นี้ได้ไม่ถึงเดือนค่ะ ท่านก็เน้นเรื่องวินัย แล้วก็นะคะ ระเบียบวินัยความสะอาดสะอ้านนะคะ ปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามค่ะ
แล้วก็ไปหามันเป็นทีวีแบบตั้งโต๊ะ สำหรับวางทีวีเก่าๆก็ได้ โต๊ะ ที่มันสามารถวางทีวีได้ เก่าๆแบบเข้าเว็บได้เข้า มันไม่ต้องตั้งฝานะครับแค่ตั้งโต๊ะเราก็นั่งดูได้แล้วอยู่ที่สูงหน่อย นะครับก็ เดี๋ยวพออาจารย์มาเขาจะไปอาจารย์มา ก็คงไม่เปลืองไฟมากเพราะว่า
โอ้ยเอาเลยเอาเลยสนับสนุน
ดูไลดูหลายๆคน
ให้สายตรวจมาดูบอลเลยอย่างนี้
สายตรวจเวลาเข้าไปดึกๆไม่มีที่ไปก็วันไหนมีบอลก็นั่งเล่นนั่งทำนู่นทำนี่ไปนะครับ ก็อย่างน้อยดูเป็นแนวทางในการยิงประตู ดูแนวทางกันดูเป็นแนวทางไว้นะครับเราต้องยอมรับว่าแรงเราไม่ดียิ่งเล่นยิ่งสู้เขาไม่ได้แล้วมัน มันปอแป้ว ถ้าเราถ้าคุณขับเลยอ่อนแต่ลงช้านะครับจะมีแบบลง slow motion นะ ถ้าถ้าลงเร็วอาจจะจะเจ็บแข้งเจ็บขาได้
ไม่เจ็บเลย
เจ็บ
ขนาดสามศูนย์นี่มันแท็กตัวอยู่โอ้
เอาสามนะครับถึงจะอยู่นะถ้าสองนี่เอาไม่อยู่นะถ้าสามนี่อ่อนลงเลยครับ
ของผู้กำกับเนี่ยมันรู้ทางกันอยู่พวกนั้นมันอ่านเรื่อง
ก็ก็ขอมีมีโทษมีโต๊ะไหมครับมีโต๊ะไหม
มีมีเดี๋ยวหาให้ไม่เป็นไร
โต๊ะเก่าๆโต๊ะเก่าโต๊ะเก่าๆเอาไว้
ได้ได้มันมีอยู่มีชั้นวางอยู่
นะ ไฟก็เอามาจากห้องบวชแกบก็ได้ต่อเป็นสายสายสายปลั๊กมาก็ได้ครับ
ใครใครรู้จักพวกไอ้ทำทูบ้างเนี่ย พวกติดตั้งทูมีไหม ดูดูดูหนังอ่ะ
มีใครมี power ไหมครับพวกพวกที่
ของทูบ้านเรามีไหม
จานมีแล้วจานมีแล้ว
อยู่คนเดียวมันไม่มีหนังดูอ่ะมัน
เออมัน ถ้าดูมันมันนั่งอยู่เฉยไม่มีข่าวมีอะไรไม่มีลุงพล
เอาโอเคครับก็ขอบคุณครับผมให้แนวทางไว้ท่านรองก็ไปหาทีวีให้พวกเรา นะครับก็ได้ดูกัน
ดูลุงพลหน่อยดูลุงพล
สายตรวจให้ปฏิบัตินะครับสายตรวจ
ลุงพลใกล้จะติดคุกแล้ว
นะ
เออพี่ติดตามลุงพลหน่อย ใกล้ละใกล้ฮองก็มาแล้วลุงพลฮองก็มา
ขออย่างเดียวอย่าดูอย่าดูช่องของคุณลุงพลผม
ฮองก็มาแล้ว
ช่องคนผมหนีเลยผม
ฮองก็มาใกล้ละใกล้ละ
ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วค่ะแต่ว่าการพูดคุยก็ยังไม่ได้จบลงนะคะก็ยังพูดคุยกันเรื่อยๆ
แต่ตอนติดคุกก็คงจะมีไปเยี่ยมลุงพลกันเต็มอีกนะครับ
คุยกันแบบ
ไปคนมานอน
สบายๆค่ะ ไม่ได้คล่ำเคร่งอะไรมากมาย
เอาอีกคนอีกมานอนอีก
ที่แรกเรานึกว่าการพูดคุยจะต้องคล่ำเคร่งมากมายค่ะ อันนี้ก็ ดูสบายๆ ดูเบาๆนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เป็นกันเองนะคะ การพูดคุยระหว่าง ผู้กำกับรองผู้กำกับแล้วก็ บรรดาตำรวจนะคะ พูดคุยกันไปหัวเราะกันไปด้วยนะคะ
พี่มีอะไรบ้าง ไม่มีครับ ก็สีนะครับมันแห้งแล้วเดี๋ยวป๋าทีก็จะมาละเลงสีให้นะครับอย่าไปทาแกบอกแกจะทาเอง นะครับประธานกตรจะทาเอง
ครับผมบอกว่าให้มันสีมันแห้งก่อน
เดี๋ยวทำให้ เออ
เพราะว่าตำรวจมือไม่ถึง
ถ้าน้ำมันจะลอก อ่า
ตำรวจมือไม่ถึงพวกเธอมือไม่ถึงจะไปทา ให้ทีมงานผมทาดีกว่า
งวดนี้นะครับงวดนี้นะครับ
กลัวมันกลัวมันสีมันแห้งไง
งวดนี้ไปดูด้วยนะครับเผื่อโชคดีนะครับ
กลัวมันดูดไง ใกล้วันแล้ว
ใครเห็นองค์พระนะครับอาจารย์ทีแกเอาทองมาปัดนะครับยังไม่ได้ทาสีนะอันใหม่นี่เอาทองเอาทองเปลวอะ วางวางวางแปะ